อ่ะ
ตาเดี๋ยวมันคอนนะ
สวัสดีค่ะ ต่อ EP 2นะคะ วันนี้
นั่นตัวลูไปแล
ตูลูกิ้นอิ่มแล้ว
ว ตัวลูไปแล้วเอาหมีดำเบินก่อน
อ้าวมีดำเปิดทางอีกแล้วค่ะวันนี้อิ่มแล้ว
มีดำเอ้ย ตาแล้วก็อนานหนึ่งตา
โอเคเอ้ยกำลังกายภาพบำบัด
ดีเนาะ
เดินไปแล้วครับออกจากป้าตูลู
ไปเลย
เดินตาม มา
เดินตามกับป้าปะ
นี่ตูลู 3ปะ ป้าไปเดินตามปะ มา
ตัวลูสาม
นี่
เออน่ะเสีย
นี่ดูว่าโอ้ดูมองตามมานี่ ปะ
ต้องทิ้งรถ
ปะ มาเร็ว
ตวงมาเนี่ยตวงมาเลยเน่าหลายไหม
ปะตูลู มาป้าพาเดินตาม <laughs> มาโอ้ยเย้บายบายก่อน
บายบาย
เอาบายบายก่อนบายบายก่อน
บายบาย
บายบายก่อนไหน
นู่นไปแล้ว
ดูเพิ่งตื่นนอนนะดูมองตามเลย
มองตามตูลู
มองตามพี่ตูลูบายบาย
มองตามอาตูลู อาปูลู
บายบายเร็วบายบายก่อน
บายบายว่ะ
โอ้ดูรู้สายตา
หายแล้ว
เอ้า
กำลังตื่นเด้
นอนกำลังตื่นนะ ตูลู3นอนเพิ่งตื่น มองตามตูลู1ตามไม่กระพริบเลยค่ะแต่ว่าไม่ไปด้วย อ่ะอันนี้ก็ EP ก่อนหน้านี้ก็ยืนกิน ต้นกล้วยกับทางมะพร้าวหน้าบ้านคุณตาคุณยาย สักพักนะคะก็ เดินต่อค่ะโอ้ย เจอวัวด้วยเจอวัวด้วย <laughs> นู่นค่ะ เจอวัวกลางทุ่ง นู่นนะคะวัวก็มองพี่ตู พี่ตูก็ยืนมองวัว พี่ไอ้ซุกมาตัดอีกอย่าง เน่าอยู่ นู่นครับ วัวจ้องวัวจ้อง วัวจ้องพี่ตู ตูก็น่าจะเริ่มคุ้นชินแล้วค่ะทุกท่าน เริ่มคุ้นชินแล้ว เก่งไปเรื่อยๆแล้วค่ะเก่งไปเรื่อยๆ เก่งมากพี่ตู เก่งมากๆเก่งมากๆวัววัว วัวก็จ้องช้างหล่อ <laughs> เฮ้ยตัวนู้นทำไมเดินมานะ นู่นนะคะ มองทุกตัวเลยทุกตัว ต้องยืนมองพี่ตู ด้านนู้นก็ วัวเหมือนกันค่ะ ไม่ได้มาเจอรถเจอวัว เจอบ้านเจอผู้คนนะคะ ก็มีแบบ ตะแคงมองนะหนุ่ม อ่ะจ้องวัวก่อน กินหญ้าด้วยจ้องวัวด้วยนะคะ ลมแรง มาถึงตรงนี้ลมแรงนะคะต้นยูคามันก็จะแบบ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะเป็นกำลังใจให้กับเด็กชายตูลูนะคะกับการเข้าห้องเรียนนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เรียนอะไรมากมายค่ะ กิน อ้อน <laughs> แล้วก็เดินรอบหมู่บ้านค่ะ วิชานะคะวิชาที่ต้องเรียนก็คือเนี่ยเดินรอบหมู่บ้านนะคะ โอ้เสียงรถไถตรงไหนเนาะเสียงรถไถอยู่ด้านนู้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ด้านโน้นอีกกันอีกทีนะคะ ผ่านหน้า โรงเรียนคุณหมูแล้วนะคะ
เห็นใครก็ช่างจะต้องเดินแวะไปเพื่อที่จะทักทาย
หมูแบรนด์นะครับ นี่
นะครับเพราะว่าเขา พูดง่ายๆว่าเขาใหญ่ในแถบสิ่งนี้แล้วกัน
เข้าไปเรียนกับหมูไหมตูลู โอ้โอ้ลมแรงนะคะโน่นนักเรียนอยู่โน่นนะคะหมู่แบนน่าจะเข้าห้องเรียนนะคะไม่เจอถ้างั้นส่งเสียงมาแล้ว
มันจะ ไม่ค่อยตื่นแต่ถ้าช้าง
เออเอากราฟิก
ตื่นนี่คือจะไม่
นอนหลับบ่
อาจารย์ของเราก็สวนซ้ายสวนขวา
โอ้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 ผู้จัดการเอ้า
เอารถมากล้วยมา
รถมาพอเขาผ่อนก็ได้
มาทางนี้ลูกมาทางนี้ทางนี้
รถมารถมารถมา เออ เออ <laughs> ก็มีแบบหวาดเสียวนะคะเวลาเจอรถนะคะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก ฝึกไปเรื่อยๆค่ะฝึกไปเรื่อยๆนะคะนักเรียนเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ผู้จัดการตรงนี้ก็เยอะแท้ โน่นโน่น โอ้ ตัวใหญ่นะครับเราก็ต้องเข้าไปหลบนะคะ หลบรถ เจ๊
เอามา
ยายต้องเอาออกมา เดี๋ยวยืนกินกล้วยยายก่อนยายจะให้กล้วย โน่นคุณยายอยากให้กล้วยตูลู
ไม่กล้าไปเดินไป
โน่นยายอยากให้กล้วยตูลู สาธุ ให้ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะยาย
นั้นน้องตุ๊กนาหมด ว่าช้างฟันตุ๊ดไทยหมดนี่ไหมน่ะ
โอ้ <laughs> ให้ใครเฮงเฮงให้ยายบ่ <laughs> สวัสดียายก่อน
ว่านี่น้องเองเลยที่เราปีเลย
<laughs> ฮะ
ที่เราน้องปีเลย
โอ้ยายอยากทำบุญให้ช้างอยากป้อนกล้วยช้างแต่ว่า ช้างเรายังใหม่อยู่นะคะก็เลยต้อง โยนให้กินก่อนยาย รถไถบ่ อ๋อ รถไถตูลูพอได้ยินเสียงอยู่เพราะว่าอยู่ที่เขานนเขาจะ มีรถไถประจำ ทีมงานเนี่ย
ไปไม่เป็นเลยทั้งเจ็บ
ถ้ามอไซค์ไม่กลัว รถไถนี่ก็น่าจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่มั้งโอ้โอ้ทำไมก้าวเร็วแท้ ทำไมก้าวเร็วจัง ได้ยินเสียงรถไถเหรอ จ้า แอบทั้งนี้เลยจ้ะ มอไซค์ไม่มีปัญหานะคะกับพี่ตู จะมีปัญหากับ รถยนต์นิดนึงนะคะ แต่ว่าเสียงรถไถนะคะ ตูรู้ได้ยินเสียงรถไถหรือเปล่าก็เลยแบบก้าวยาว <laughs> ก้าวเร็วนะนุ่นไม่มีแบบรีรอเลยดูอะ อันนี้ก็ผ่านบ้าน เป๊ปซี่น้องอ้อมนะคะ
หน้าบักดาวเป็นแรกคนเลยแล้ว
เออนั่นที่มาตั้งดาวช่วงเขาเยอะเลย เยอะนะได้เลยบ้านจ้าเรื่องก็จะเมีย ได้ใจเออจับใหญ่จับใหญ่ ใหญ่จ้าใหญ่ทำไมจับใหญ่จ้าเนี่ยมันเจ้าเลยได้จะได้ไป
จะได้มาแต่กันด้วยอย่าเพิ่งจำแรงจมมาเลยเนาะ
มาเลยมาเลยมาเลยอยู่เลย
จำได้ที่สวนที่ไหน
มาเลย
สวนที่ไหน
นัดนัด
นัดลบ
นี่นัดลบตรงนั้น
ยังมาเลยทำอยู่เลย
เออ เออ
มาแล้ว นัด มาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ลูกอยู่ทางโน้น ที่สวนที่ไหน
เออเพราะว่านานๆมาเจอรถนะคะ
เลยเราเล่ายังไงเลยค่ะ
แม่
ง่ายง่ายก็แม่แล้วก็แล้ว
ลงโมนานนานเลย
จำหน้าก็เจ็บโลก
อาชีพเอ้า ไปที่สวนที่ไหนที่สวนที่
ตัวผมเนี่ยก็จะอยู่หน้าเนี่ยนะเนี่ย
เอา
เยอะเลย
เออ เก่ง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 
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เลยนอกกล่าวว่าเจ้าแม่เทียน
เคย
จุกก็เนาะ
ตัวมันก็
พอมันนังกลอเอ้ยแต่มอไซค์กับพ่อเพื่อกู
ไอ้เจียงน่ะทำร้ายปลมตุตุนอนนั่นวัดงาน
<laughs>
เรือปั้นนายเจียงโตเลยเพื่อทางกลอยนะ
จ้ายุ่งจ้ายุ่งไอ้เปิดกัน
ไอ้คือไอ้ปลมในเป็ดซีแต่เมื่อเราไปว่าเจียงกันเดินเราทำร้ายบัดแม่จะทำแม่หอก ก็โปรแต่ว่าเลย
ไป
ถ้าไปเจียงปลมกันไงเราเทียน
วันนี้เจอรถเยอะเลยค่ะวันนี้
ไปเจียงปลมกันไงเราเทียนปลมว่าวุ่นวายเดียว
พอแบบเจอจังๆตัวลูก็โอเคนะคะ
ดูแลไม่ขัด
มาอีกแล้วคันหนึ่ง
มาอีกคันหนึ่งแล้วใช่ไหม
แล้วนั่นปลม
เอามาเลยเอามาเลยไปชวนเลยไปชวนไปเลย
นั่งยาได้ว่าเคยมากกว่าโน่นเจียงกัน
โหเจ๋ออะไรมือจับ
แบตเราก็จะหมดนะคะเดี๋ยวให้รถเขา เข้ามาเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันตรงนี้นะคะ รถสวนมานะคะอนุระวังนะมุนจะนะ เดินเดิน เดินจังๆกัน เก่งเก่ง ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะพอเดินเดินสวนกันกับรถก็โอเคนะคะดีขึ้นค่ะดีขึ้น <laughs> จาก คันแรกคันที่สองคันที่สามเนาะคันที่สี่ผ่านไปดีมากเลยค่ะดีมากเลย โอ้วันนี้แบตเราจะหมดแล้วนะคะสำหรับ คลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ ว่าถ้าแบตไม่หมดเนี่ยจะพา เอาแบบยาวๆไปถึงซุ้มไปถึงบ้านคุณปู่เลยนะคะ แต่ว่าแบตจะหมดนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ อ่ะสวัสดีค่ะ